อร่อย จุดขายก็คือลูกค้ารอเยอะมันจะต้องอร่อยแน่ๆ อันดับแรก ทอดหนังไก่ น้ำมันหมูน้ำมันไก่น้ำมันพืชได้หมดแต่ยกเว้นน้ำมันบัวห้ามทอด
ได้หมดเลย โอ้น้ำมันบัวห้ามทอด
เรามีน้ำมันอะไรเราก็ใส่ไป ใช่หน่อยใส่มา อันนี้พี่อาจจะหมักไก่ทอดให้ดู10 โลนะหนังไก่ทอด10 โลหนังไก่ทอดตอนนี้มันตกอยู่ที่โลละ25 บาท ทอดออกมาแล้วมันกำไรดีไงตอนนี้มันอยู่ที่โล25 บาทเองนะ
อืม
เดี๋ยวพี่อาจจะคำนวณออกมาให้ดูว่าได้กำไรเท่าไหร่นะ ขอบอกหนังไก่ทอดนี่ไม่ได้ทอดกันง่ายๆนะคนไหนทอดไม่เป็นก็เหนียววันนี้สอน4 อย่างคือทอดหมูแผ่น
ครับ
ทอดเม็ดมะม่วง
ครับ
ต้มน้ำลำไย
น้ำใหญ่
แล้วก็ทอดหนังไก่แล้วมันก็จะมีเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
มันไม่มีวันจบสิ้นอ่ะความรู้พี่ญาคือเราผ่านอะไรมาความรู้เราอยู่ทั้งชีวิตใช่ไหมเราจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เรื่อยๆอ่ะเพราะว่าเราเอาไปเราก็ตายไปเราก็ไม่รู้จะเอาไปไหนยกมาเร็วหนังไก่เดี๋ยวจะหมักให้ดู แป้งข้าวเจ้า1 กิโลกรัมใส่น้ำให้มันเหลวๆนะ
ครับผม
เนี่ยแป้งข้าวเจ้า1 กิโล
ครับ
แล้วให้มันละลายเป็นเหลวๆแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่แป้งข้าวเจ้าต้องแบบนี้เท่านั้นนะ นี่แบบนี้นะแล้วก็ กระเทียมบด1 ช้อน
กระเทียมบดหนึ่งช้อน
กระเทียมบดนะใส่ไป
เป็นช้อนกินข้าวนะครับ
ช้อนกินข้าวอ่ะ
ครับ ง่ายๆนะ
อันนี้ไม่ซีเรียสมากอันนี้ใส่ไปอย่างนั้นให้มันหอมๆเนี่ยผักชีทั้งต้นทั้งราก
ครับ อ่า ของตรงล่างเลย
ใส่ไป
นี่หนังไก่นะครับ
เอามา
หนังไก่นี่เราต้องล้างก่อน
ล้างก่อน เราซื้อมาเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยโลละ25 บาทตัวเนี้ย
อ๋อคือเราเอามันออกแล้วเหรอครับพี่ญา
ไม่อันนี้มันไม่ต้องเอาออก
ไม่ต้องเอาออกเหรอ
ไม่ต้องเอาออกอันนี้มันอร่อยมัน
อืม
มีเนื้อนิดๆเห็นไหม
ครับ
ใช่ใส่ไปนี่
อันนี้เป็น
อันนี้ พริกไทยดำ
พริกไทยดำ
ใส่ไป
อ่าฮะ
พอ เอามาใครจะคลุกใครจะคลุก ไม่ตรงนี้เลย นี่จับเอาไว้หน่อยไปจับ ไป เราไม่ต้องใส่เกลือนะ
ไม่ต้องใส่เกลือ
เพราะบางทีหนังไก่มันเค็มมาแล้วชูรสรสดีชูรสรสดีไปเอามาใส่ผงปรุงรสประมาณ50
เอาปรุงมาแล้ว
กรัม
อ่า
ชูรส50 กรัมอันนี้เขาใส่มาในนี้แล้ว
อ๋อครับผม
เกลือไม่ต้องใส่เพราะหนังไก่มันมีความเค็มอยู่แล้วมายกมาหนึ่งยกมา
เกลือไม่ใส่ ครับ
เท ลุกเลย ลุกเลยกวาดเลยหนึ่งกวาดเลยกวาด เนี่ยสูตรเนี้ยมันกรอบและอร่อยมากเลย
ก็ ไม่ยากนะครับถ้าใครทำอาหารเป็นแล้วเนี่ยก็
ง่ายง่ายเอาไปเสียดายอ่ะคลุกให้หมดนี้
ไม่ยากครับ
คลุกเลย
แต่หนังไก่นี้ต้องใช้ความชำนาญนะฮะ
ใช่
ถ้าคนทอดไม่เป็นเนี่ยมันจะไม่กรอบ
ไม่กรอบ
ครับแต่ถ้าคนทอดเป็นยังไงก็กรอบ
ต้องดูให้จบนะถ้าดูไม่จบ
ครับต้องดูให้จบ
ทอดไม่เป็น
ทอดไม่เป็นแน่นอน
ใช่คลุกเลยหนึ่งคลุกเลย คลุกบนเนี่ยข้างนี้ก่อนข้างนี้ก่อนข้างนี้ก่อน จับไว้ แป้งข้าวเจ้า จดเลยจดเลย คลุกเลยคลุกเลย ใช่แต่แป้งนั้นอย่าเหนียวมากนะแป้งเหนียวเหนียวไม่ได้นะ ต้องแป้งเหลวเหลวเหมือนนมข้นหวานนะ แป้ง1 กิโลชูรสรสดีอย่างละ50 กรัม พริกไทยกระเทียม1 ช้อนโต๊ะ รากผักชีบด1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยดำ1 ช้อนโต๊ะแค่นี้เองมาทอดเลยหนึ่งคลุกกันตัว
ไม่ต้องหมัก
ไม่ต้องหนักนานไม่ได้มันดำทิ้งไว้นานแล้วมันดำ
อ๋อสูตรนี้ ไม่ต้องหมักครับ คลุกเสร็จ
มันดำมันดำอ่ะเนี่ยไฟพอแล้ว
คลุกเสร็จปุ๊บ สามารถทอดได้เลย
ไฟร้อนๆไฟแรงๆลงไปอ่ะเวลาลงไปไฟ
แป้งข้าวเจ้านี่ดีมากเลยนะครับ
พี่อาใช้แป้งข้าวเจ้าตลอดเลยทอดอะไรก็แล้วแต่
ทอดก็สวย ครับ อ๋อ
เอามา ไอ้หนึ่งนี่หย่อนลงไปก่อนนะ อันนี้เกือบได้แล้ว
น้ำมันต้องร้อนมากนะครับ
น้ำมันต้องร้อนแบบนี้เลยนะ
นี่
ต้องร้อนจัดๆเวลาลงน้ำมันอ่ะต้องร้อนจัดๆเลยนะ ใส่มาหนึ่งใส่มา
ลอยขึ้นมา
เทลงมาค่อยๆอย่าเทโดนตะกล้องนะ ใส่ลงไปเลยแล้วคน นี่นะแล้วไฟแรงเปิดไฟแรง
อ่า
เปิดไฟแรงสุดนะถึงตอนนี้แล้วเปิดไฟแรงสุดเลยนะเพราะอะไร
เปิดไฟแรงสุดเลย
เพราะถ้าเราเปิดไฟเบาแป้งมันจะหลุด
อ๋อ
มันไม่ก่อตัวหนังไก่ไง
ครับผม
นี่ไงแล้วมันจะไม่กรอบ
ครับ
นี่นะ
อ่า
นี่ทอดเสร็จแล้วมันชิมเดี๋ยวให้เขาชิมแล้วชิมเลย
อันนี้ก็ทอดเสร็จแล้วนะฮะ
อันนี้ทอดเสร็จแล้ว ชิมกันเลยชิมเลยชิมฟรีให้เขาชิมฟรีเลยลูก
สีสวยน่ารับประทาน
ชิมเลยชิมเลย อร่อยลูกค้าบอกอร่อยนั่นชิมเลย
เอาไปกินแล้ว
นะ นี่คนตรงเนี้ย
ระวังลูกระวัง
ให้เขาเลย นั่นน่ะอร่อย นะ ใครทอดสูตรนี้ได้นะรับรองสบาย อร่อย อยู่ได้นานหลายวันเลยแล้ว อยู่ได้อยู่ในถุงก็อยู่ได้เป็น10 วันนะ ไม่ต้องไปคนมันเลยปล่อยมันเลยไปทำอะไรก็ไปทำ
ออกไปทำอะไรก็ไปทำ
เดี๋ยวค่อยมาดูตอนมันเหลือง
ครับ
อยากให้ลูกศิษย์รวยกว่าพี่ญา
ลงทุนเยอะไหมครับ
ไม่เยอะกระทะเนี้ยนะหนังไก่500
หนังไก่เนี่ยครับ หนังไก่500
แป้งก็โลละ35 บ บาท
ครับ
เครื่องปรุงก็ตีไป 20แล้วก็ชูรสรสดีก็10
ครับ
บาท
ครับ
เท่าไหร่อ่ะ ไม่ถึง600แล้วน้ำมันเนี่ยเราทอดหมูแล้วมันน้ำมันได้มาจากหมูไง
อืม ครับ
ถ้าเราทอดหมูกระจกเราก็ได้น้ำมันมา แล้วทอดหนังไก่น้ำมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆไงยิ่งทอดน้ำมันมันยิ่งได้เยอะ เราก็น้ำมันที่ทอดได้เมื่อวานเนี่ยมาทอดวันนี้ไม่ต้องลงทุน
ครับ
ค่าแก๊สก็ตีไปสัก50 บาท
อ่า
ประมาณ650
ครับ
ทอดออกมาแล้วก็ตก20 โลมันก็ตกอยู่ที่ประมาณ เกือบ 7 โล
เกือบ7 โล
7 4 28ได้เยอะนะยาขายขีดละ40เลยนะ
ขีดละ40โลละ400
ใช่โลละ400มัน โลละ400ถ้าเราได้ เอาตีไปคิดไปได้6 โลพอครับคิดแบบแจกบ้างชิมบ้างอะไรบ้าง6 โล
ครับ อ่าอ่า
6 4 24 2,400ได้เยอะนะ
ครับ เยอะอยู่
ได้เยอะนะคิดดูดิ
ครับ
เพราะว่า10 โลมันทอดแล้วเหลือ3 โล ใช่ไหม
ครับ
10 โลทอดแล้วเหลือ3 โล20 โลทอดแล้วเหลือ6 โล
ครับ
พี่ญาคำนวณให้แล้ว เนี่ยเริ่มเหลืองเล่นป่ะเริ่มเหลืองเล่นป่ะ
นี่ครับ พี่ญาคำนวณให้เรียบร้อยครับ
เนี่ยมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเล่นไหม นี่ ถึงตอนนี้ต้องไฟแรงนะอย่าเบานะเบาไม่ได้ถึงตอนเนี้ย
บอกไม่ได้
แต่ถ้าเราทอดขายเราต้องทอดทีละเยอะๆให้เต็มอย่างนี้เลยไง
อืม
อันนี้เราทอดโชว์ให้ลูกค้าดูเขาจะได้ไม่ต้องรอนาน
ของพี่นี่ทอดครั้งละกี่โลครับ
ครั้งหนึ่งก็ได้10 โล
ครั้งละ10 โล
กระทะละ10 โล
ครับ
2 กระทะก็20 โลพี่ญาทอดทีละ4
อืม
กระทะใหญ่อย่างเงี้ย
โอ้ครับผม
ทอดทีละ40 โลพอมันเหลืองอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเบาไฟนิดนึง
อ่าตอนนี้ก็เริ่มเบาไฟนะครับ
ใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆ
อ่า
พอเราทอดทุกวันเราจะรู้เลยว่าเราต้องทำยังไง
อืมครับผม
เราจะรู้เลยว่าเราต้องทำยังไงเนี่ยเห็นไหมเหลือง
ถ้าคนทอดอาหารเป็นอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ถ้าคนทอดเป็นคนเคยทอดของอะไม่ยาก
ไม่ยากนะฮะ
ขีดละ40 100 มี2 ขีดครึ่งไปขายข้างในเลยไป ใครอยากได้หนังไก่เข้าไปเอาเลยโอ้ได้กำไรเยอะ
ครับ
เนาะ กำไรกว่าครึ่งอีกนะ
อะไรกับครึ่ง ว่าขีดละ40ครับ
ขายขีดละ40บางทีเขาขายขีดละ50แล้วตอนเนี้ย
ครับ
แต่เราขายแบบ ไวๆไง ถ้าเราทอดไฟเบาใช่ไหม ถ้าเราลงไปปุ๊บแล้วเบาไฟใช่ไหมมันจะทำให้แป้งหลุดออกจากไก่ แล้วพอแป้งหลุดออกจากไก่ไก่มันก็จะไม่กรอบ
อ่าไก่ไม่กรอบ
มันก็จะไปนอนบนกระทะ
อืมครับผม
แต่ว่าเราทอดครั้งแรกต้องลงไฟแรงก่อนเลย
ครับ
เนี่ยดูดิ เนี่ยแม่ไก่มันเป็นชิ้นๆเห็นปะมันเป็นตัวใครตัวมันเห็นปะ
สังเกตดูว่า ไอ้
แป้งนี้ไม่หลุดจากไก่เลยเห็นไหม
แป้งไม่หลุดแป้งไม่หลุดครับ
แป้งไม่หลุดจากไก่เลยเห็นปะ
ครับหลุดน้อยมาก
แล้วเหลืองสวยไหม
เรื่องสวย
แล้วเดี๋ยวเวลาทอดเสร็จมันจะเหลืองทองเลย นะ
ครับ
เนี่ยเราก็หรือว่าเราทอดสี่กระทะเราก็คนๆไปอย่างเงี้ยทอดไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆ และถ้าไปทอดที่ตลาดนัดนั้นลูกค้าจะต้องยืนรอซื้อ เพราะลูกค้าชอบใหม่ๆร้อนๆไง เนี่ยไปทอดให้เขาดูเลยไม่ต้องรีบทอดไปเรื่อยๆเขาอยากรอก็รอไป จุดขายก็คือลูกค้ารอเยอะมันจะต้องอร่อยแน่ๆจุดขายอ่ะ เนี่ยแม่เหลืองขึ้นเหลืองขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม นะ
เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ตอนนี้
ทอดไปเรื่อยๆทอดไปเรื่อยๆ
เริ่มแล้ว
อันนี้มันมีความเนื้อปนนิดๆจะอร่อยแล้วก็เราไม่ต้องมานั่งหั่นไงมันเป็นชิ้นอย่างนี้อยู่แล้วไง ไม่ต้องไปใส่น้ำมันหอยไม่ต้องไปใส่ซอสใส่อะไรมันวุ่นวาย แค่นี้พอเนี่ยเห็นไหมเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นเลยนะ น่ากินมากเลย ตอนนี้เราต้องเบาไฟนะ
ตอนนี้
เบาไฟเลย
ได้แล้วเบาไฟนะครับ
เบาไฟเพื่ออะไรเพื่อให้มันกรอบนะ อันนี้มันยังกรอบเลยแหละมันเหลืองเลยแหละแต่มันยังไม่กรอบไงเนี่ย
ยังไม่กรอบเต็มที่
ยังไม่กรอบพอต้องเบาไฟแล้วเบาไฟแล้วเคี่ยวไปอีกแป๊บ
ไม่กรอบพอ
นี่นะ เบาไฟแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะดังอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยมันดังอย่างเงี้ย
อันนี้คือสุกแล้วนะครับ
แล้วเอาขึ้นเลยมันดังกรอบๆแล้ว มาเดี๋ยวพี่ญาตักให้ เราเบาไฟแล้วเราเคี่ยวไว้สักพัก แล้ววางให้มันเย็นแล้วเดี๋ยวค่อยมาชิม
ครับ
วางให้มันเย็นก่อน มาทอดต่อเลยเลยจ้าลูกน้อง เสร็จแล้วเราก็ทอดไปเรื่อยๆ
ครับ
นี่นะมันดังเห็นป่ะ แต่ว่าต้องพักให้มันเย็นก่อนนะ
ครับ
เห็นป่ะน่ากินมากเลยสีเหลืองทอง